Okay, let's go.
อ่ะวันนี้นะคะเริ่มดีค่ะบวงสรวงแล้วด้วงกับเธอ
ครับ
ครับ
อ่ะตบมือ
ตบมือ
เขาถามเราตบมือ
วันนี้ก็บวงสรวงแล้วดีใจมากๆเลยครับผมวันนี้เป็นแบบฤกษ์งามยามดีใช่ไหมครับพี่ก้า
ครับ ตอนนี้เราพูดครับครับไม่ได้นะ ถ้าอยู่กับตีต้องพูดครับ
ครับ
อ่ะแต่เราเริ่มให้แบบว่าแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ได้สิครับ
โอเคครับ
เริ่มจากผู้กำกับก่อนค่ะ
เริ่มจากผู้จัดก่อนดีไหมคะ
ผู้จัดครับ
งงเลย ครับก็แนะนำตัวจริงปะเนี่ยครับ
จริงจริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ
จริง
งง
แล้วก็
ตัวละครลับไม่ได้เล่นเรื่องนี้ครับ แต่ว่ารับบทเป็นผู้จัดไม่ได้กำกับเรื่องนี้
รับบทเป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดของซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อ่า
แล้วก็มีผู้กำกับ
ใช่รับบทเป็นผู้กำกับเหมือนกันค่ะ กล้าค่ะรับบทเป็นผู้กำกับ
ครับผม
น้องๆค่ะ
สวัสดีครับติติครับรับบทเป็นด้วงครับผม
เย้ต้องตบมือให้ด้วย
ครับ
สวัสดีครับป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
เย้อ่ะ
เพื่อน
อ่ะเพื่อนก่อนนะนะฟังนู้นก่อน
สวัสดีครับทีนะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
เย้
สวัสดีครับดิวนะครับรับบทเป็นคิมครับ
เย้มาแล้ว
สวัสดีครับเวฟนะครับรับบทเป็นแปดครับ
เย้น้องแต่
สวัสดีครับน็อตนะครับรับบทเป็นเจมี่ครับ
เจมี่
เจตนา
ผู้กำกับก็คือรวยสุดเลย
เราต้องเด็กลงไงมาเรื่องเราต้องน่ารัก
อ่ะบวงสรวงแล้วค่ะวันนี้เลิกดีมากเลยฝนตกแล้วก็มาหยุดพอดีเลย
ใช่ก็ฝนตกแล้วก็หยุด
หยุด
แล้วก็มีตกเบาๆให้แบบเดี๋ยวร้อนมาก แล้วก็หยุดอีก
เขาบอกว่านี่คือเทวดารับรู้แล้วนะ
ใช่ ยังไงคุณน้ำชา
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบวงสรวงที่ไหนแล้วมีฝนปรอยๆออกมา แล้วพอแบบบวงสรวงเสร็จปุ๊บฝนหายแปลว่านี่คือแบบประทานพรที่แท้จริงแล้ว
โอเคคราวนี้ลุ้นต่อเลยว่าจะอย่าตกแล้วนะคะ
แสดงว่าก็คือเปิดกล้องได้เลย
ก็
วิ
ก็จริง ๆ เดือนนี้ก็เปิดกล้องแล้วฮะปัง spoil แบบ
spoil
ใช่ไหม
เออ
ครับ
เปิดกล้องเลย
ใช่ครับก็แบบจริงๆ น้องๆ ก็เตรียมความพร้อมมานานมากๆแล้วนะครับ จริงๆ แล้วที่แบบอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างนะฮะแต่ว่าคือทุกวันที่มีงานนะครับ น้องก็แบ่งเวลาน้องมีซ้อมบอยแบนด์มีออกงานอีเวนต์แล้วก็มาเนี่ยครับมาเวิร์กช็อปอืมก็
ช่วงนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆเวิร์กช็อปแบบเวิร์กช็อปมาค่อนข้างแบบพอสมควรแล้วเนาะ
ใช่ใช่ก็คิดว่าเป็นจำนวนที่เยอะครั้ง
ใช่ใช่
สำหรับสำหรับในการ
เยอะเยอะ
ในการเวิร์กช็อปสำหรับก้านะ แต่ก็ก็ยังจะรู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปต่อไปอีก
ครับ
ไปเรื่อย
กล้องด้วยเวิร์กช็อปด้วยเปิดกล้องด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ก็ให้แน่นไปเรื่อย
ครับ
แต่ว่าเห็นมีนักแสดงหน้าใหม่
ใช่
ๆ ใช่
เป็นยังไงคะ
ยังไงคะ
พูดกลับก่อนเป็นยังไงคะน้องๆเหล่านี้
น่ารักก็คิดว่าน้องๆโดนชูดมาด้วยความแบบตรง character เนาะแล้วก็น้องๆก็ใหม่ แต่ว่าก้าก็รู้สึกว่าก็เตรียมตัวน้องมาได้ดี ต้องรอดูในซีรีส์ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังนะ
โอ้ย
ผ่านเวิร์กช็อปมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เวิร์กช็อปที่ผ่านมากับน้องๆหน้าใหม่
ก็ถ้าน้องๆหน้าใหม่เราก็ต้องตี๋ป๋อเนาะ ซึ่งก็คิดว่าตอนนี้น้องพร้อมมาก ๆแล้ว แล้วก็เข้าใจตัวละครแล้ว มีเอ่อคลาสล่าสุดมีแบบมีการร้องห่มร้องไห้กันไปบ้าง
อุ๊ย
เล็กน้อย เพราะว่าแบบเหมือนพอเข้าถึงตัวละครแล้วเขาก็จะรู้ว่าตัวละครเป็นอย่างนี้ได้เจอตัวละครกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ออกมานี่คือเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบ happy สนุกสนานอันนี้มีร้องไห้ด้วย
เขาเรียกว่าร้องไห้ปลื้มปิติแบบได้เจอแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ย
ใช่
ทีนี้พอแบบว่า trailer ก็คือโอ้โหยอดวิวแบบถล่มทลายมาก พอมาถึงใกล้จะเปิดกล้องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะความกดดันของแต่ละคน
อุ๊ยสำหรับสำหรับตีก็คือรู้สึกว่าต้องต้องทำให้แบบดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ดัง
อ๋อครับผมก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมอะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยวันนี้ เพราะว่าตอนตอนที่ pilot คือได้ได้กระแสตอบรับจากพี่ๆทุกคนแบบดีพอสมควรครับ ใช่
ๆอ่ะขอละค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเหมือนตีเลยครับที่อยากทำให้ดีมากๆ ก็ตอนนี้คือเราเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นสุดๆอืมก็หวังว่าเปิดกล้องไปเราจะทำได้ดีแล้วก็ทุกคนจะชอบนะครับ
ใช่
อ่ะอยากฟังน้องๆใหม่บ้างเออหลังจาก trailer ออกไปแล้วคือทุกคนรอเรื่องนี้มากเลย พอเราได้แบบเข้ามารับบทด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากจะแบบตอบรับความคาดหวังของทุกคนในการทำให้ดีที่สุดครับ
ส่วนตัวผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยครับแล้วก็
ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะอะไร
เพราะว่าก็เหมือนเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้เล่นซีรีส์อะไรแล้วก็ก็อยากตั้งใจมากๆให้ทุกคนออกมา แล้วก็ชอบผลงานของพวกผมครับ
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ ก็ผม
มีใครช่วยให้หายตื่นเต้นบ้างมีใครช่วยนี่โอ้รุ่นพี่รุ่นพี่เลยเป็นรุ่นพี่ด้วยเขาทำยังไงคะเขาทำยังไง
แกล้งผมครับ
ชวนคุยเขาเรียกชวนคุย
เขาเรียก entertain
ใช่ entertain
เราหายตื่นเต้นไหมคะพอแบบว่าแกล้ง
ก็ ก็หายตื่นเต้นครับเหมือนมีเพื่อนเลยครับแต่เขาเป็นพี่ ก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ครับ แล้วก็ตั้งใจมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยที่ที่เป็นซีรีส์ใหญ่ขนาดนี้
พี่อ๊อฟเตรียมตัวปั้นน้องๆหน้าใหม่อีกแล้ว ยังไงคะ
ครับ ก็จริง ๆก็ โอ้โหพูดยากจังเลย ก็เขาเรียกว่าไงครับเราเราเราชอบนะกับการที่ร่วมงานเด็กใหม่ๆเพราะเรารู้สึกว่าเขา
ครับ
มันมีอะไรให้เราแบบ ได้ค้นหาแล้วก็เป็นความ
อ่า
fresh ที่ที่ที่คิดว่าทั้งตัวทีมงานเองหรือตัวคนดูเองอ่ะจะได้สิ่งเนี้ยกลับไป
ใช่
เราคาดหวังไหมก็ ส่วนตัวก็คาดหวังนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอยเยอะมากๆเลยเราแบบนักแสดงก็ใหม่ยกแผงครับแต่เราเราสนุกกับมันมันมันจริงๆถ้าเกิดในในฐานะทีมงานอ่ะมัน
เยี่ยม
challenge ตัวเราด้วยว่าเราจะสามารถทำให้เด็กๆอ่ะเขาเติบโตไปได้แค่ไหนส่วนตัวก็รู้สึกว่า เออมันน่าสนุกครับเลยตัวเนี่ยตัวสองคนนี้น้องๆก็เขาก็แบบเป็นเรื่องแรกที่ได้ไปรับบทนำเหมือนกัน
จริง
ดังนั้นอ่ะเหมือนทุกคนก็คือใหม่หมด ก็มาดูกันว่า เราจะทำมันได้ไหมแต่ว่าเชื่อว่าทำได้เพราะว่าเห็นความตั้งใจของทุกคนรวมถึงตัวทีมงานด้วยครับ
ครับผม
อย่างผู้กำกับเองก็คือพอเป็นแบบว่าเด็กใหม่หมดแล้วมาแบบป๋อตี๋อย่างเงี้ยเหมือนเขาแอบกังวลแล้วบอกว่าต้องมาแบกเรื่องนี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยผู้กำกับว่าไงคะ
ไม่แบกนะก็คิดว่าตอนนี้ ไม่น่าจะเรียกว่าแบกเรียกว่าสนุกกับทุกวันที่ที่ได้ทำดีกว่าตอนนี้ก็ทุกเวิร์กช็อปก็ไม่ได้มีความกดดันอะไร
อืม
แล้วก็มีแต่ความสนุกแล้วก็
อืม
คิดว่าตอนนี้ทีมงานก็เตรียมงาน มากแล้วแบบ พร้อมแล้วจริงๆอ่ะเราสามารถแบบเปิดได้เลย
อ่า
เลยแหละแต่ว่า
นี่พูดขนาดนี้นี่คาดหวังนะว่า
เราจะมี
ออกจากนี้คือเปิดเลย
โอ้โห
มาอ่ะมันก็เปิดเลยแต่ว่าจะมีการติดงานอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก่อนพอเข้าช่วงเวลาที่เปิดได้เราก็จะเปิดเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณ
ครับ
กลางเดือน
กลางเดือนนี้
กลางเดือน
ประมาณกลาง
แล้ว
กลางเดือนนี้
เดือน
แต่เด็กเขากำลังมานี่ต้องขอคิวไหมคะต้องขอ
เราวางคิวไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มันคือการจัดสรรเรียบร้อยแล้ว
จัดสรรเรียบร้อยแล้ว
ใช
ใช่ไม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะกระทบเรื่องเด็กแล้วก็เรื่องด้วงหรือเรื่องไหนเลยเพราะว่ามีการวาง
่
วางทุกอย่าง ไว้อย่างดี มีคิวน้องมีคิววางไว้ทุกอย่างอย่างดีแล้วก็รู้ว่าตรงนี้ต้องซ้อมอะไรตรงนี้ต้องเวิร์กช็อปอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีบางบางทีน้องก็เต้นมาแล้วก็มาด้วงหรือไปด้วงแล้วก็ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเสร็จก็แบ่งคิวกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับการนะ
แต่ว่าพี่ออฟพอแบบมีน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเหมือนหลายๆคนคาดหวังว่าด้วยความที่เราแบบปั้นเด็กใหม่มาคู่ฟ้างตลอดอะไรเงี้ยเออทั้งสี่คนเขาฝากความหวังไว้ไหมคะ
แต่คิดว่าทุกคนก็ต้องคาดหวังครับผมว่าก็จริงๆผมก็คิดว่า ถ้าซีรีส์ออกมาดีอ่ะผมว่าทุกคนก็จะดังไปด้วยกันแล้วเราก็มั่นใจมากว่ามันน่าจะออกมาแบบทุกคนประทับใจเพราะตัวผมเองผมไม่ได้เป็นผู้กำกับเรื่องนี้แต่ว่าคือ พยายามแบบติดตามใน process ต่างๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันน่าสนุกมากๆครับแล้วแบบคือจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์แบบเหมือนที่เราเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยรักใสๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า
ผมคิดว่ามันก็ใช่แต่ว่ามันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างในนั้นน่ะที่สำหรับผมว่ามันมันไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
แล้วก็ เอ่อ ถ้าทุกคนเห็นใน trailer อะเนาะมันมันยิ้มตลอดเวลา แต่ว่าทุกคนน่ะยืนยันกับผมว่ามันคูณนั้นไปอีก เป็นไงกดดันไหม
<laughs> กดดันไหม
ตอนนี้เกรงเลย
ใช่แต่ว่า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 น่าจริงแล้วว่าเราเราก็มีทีมที่เป็นที่ปรึกษา ของบทด้วย
ใช
อ่า
อีก่อีกอันนึงผมว่าคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถามน้องๆเองนะครับโดยเฉพาะในฐานะติตีป๋อ เขาก็ เขาเรียกว่าไงเขาอินกับเรื่องนี้มากๆใช่ก็เลย่
ใช
รู้สึกว่าถ้าทุกคนทำงานอย่างสามัคคีเป็นทีมคิดว่าเนี่ยพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น เด็กแบบว่าเพิ่งแรกเกิดหรืออะไรก็น่าจะปังไปด้วยกันครับ
ครับ
อย่างก้าเองเนอะอย่างของเอ่อป๋อกับกิติเนี่ยเขาก็เหมือนร่วมงานกันมาเยอะมากความสนิทความอะไรพวกเนี้ยเคมีจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะเปิดกล้อง
เพิ่งแรก เคมีจนถึงตอนนี้ก็คิดว่ามีบางอย่างที่ เอ่อพัฒนาขึ้น
อ่า รู้อยากรู้แล้วอยากรู้แล้วเออ
ก็พยายามดูในสื่อเนาะพยายามดูในสื่อว่าแบบเอ้ยเขาไม่แบบเขาจะจับตัวเขาก็จะเป็นแบบ
อ่า
คือเนี่ยคือปอติติก็จะมีความแบบ เกรงใจอะไรงุ้งงิ้ง่
ใช
เอ
เฮ้ยทุกวัน
แต่บอก
อ
ยังเกรงใจยังเกรงใจกันแต่ตัวกันอยู่เหรอ
เลย สิ่งที่ใช่สิ่งที่ไม่ได้เห็นในสื่อต่างๆเหล่านั้น
เกรงใจเกรงใจ
ก็คือ
เชิญชมที่ด้วงค่ะ
อ่า
อ่า
หรือด้วงจะทำให้เขา
อุ๊ย
เอ้ย
แบบสนิท
อ่า
หน้ากันมาก
อ๋อ
พี่
ขึ้น
โอเค
อ๋อง
อ๋อ
อ่าใช่
ตื่นกระเต้นเลย
ใช่ตื่นเต้นเลย
ใช่
ว่าอะไรออกมา
ใช่จริงๆแล้วก็คิดเป็นเป็นเพราะว่าด้วยตัวบทของนิยายด้วยแหละที่มันมีการพัฒนาไปในเป็น
เออ ครับ
step step ที่ทำให้น้อง
ใช่ใช่
ที่น้องต้องค่อยๆขยับความสัมพันธ์
อ่า
ซึ่งก็คิดว่าก็จะทำให้คนดูสนุกกับสิ่งนั้นนิยายเขียนมาดีมากค่ะแล้วก็เอ่อนักเขียนก็มีการให้ความช่วยเหลือ
อืม
ด้วย paper ข้อมูลนักแสดงต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ได้เยอะอยู่
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณนักเขียนด้วยเนาะไม่งั้นน้อง
ใช่
ขอบคุณครับ
จะวิเคราะห์ตัวละครได้ไม่ถึงนี้เลยเพราะว่า
ได
แล้ว
้
เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้น
เขาให้แบบแล้วเขาก็ให้แบบอิสระทางความคิดอะไรใดๆด้วย
ใช่
อ่าก็คือน้องๆสองคนก็คือมีส่วนร่วมเรื่องของตัว character ตัวละครด้วย
ก็ก็มีก็คือมี base ฐานเป็น character ตัวละครจากนิยายค่ะแล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในแง่มุมต่างๆจาก
อืมอืม
จากนิยายเพราะว่าตอนที่เราซื้อนิยายเราก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาเตรียมเรื่องนี้เพื่อจะเป็นซีรีส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเขาก็จะมีการเขียนที่แยบยลที่ใส่ทุกอย่างเข้ามาเพื่อให้นิยาย เพื่อให้ต่อเติมได้อะไร
สามารถต่อเติม
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย แล้วก็แต่ก็ยังอยู่ในทางของเขา
ครับ
ได้อย่างถูกต้องอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ก็คิดว่า เราพร้อมแล้วแหละค่ะ
อืม
เราพร้อมแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้บวงสรวงนี่คือแค่เขาแบบสบตานี่กรี๊ดกันแบบสนั่นแล้ว นะเพราะฉะนั้นด้วงต้องมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ยาดมไหมคะ หรือว่ายังไงดี
ต้องกี่โหลต้องเหมาโหลไหมยาดม
ต้องเหมาโหลแล้วถ้าลองเข้าด้วงดูสักด้วงกับเธอดูสักสัก product หนึ่งจะรู้ว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าจะได้ใช้สิ่งนี้จะได้ สุดๆเลย
จริงครับก็ยังเหมือนเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้บวงสรวงข้อมูลก็แบบแดดออกอะไรอย่างงี้ก็สามารถครีมเข้าได้
อ่า
ที่มันแดดได้เลย
เมื่อวานขายต่อ
แล้วขายต่อขายต่อขายต่อ
ขายต่ออ่ะน้องๆเด็กใหม่อยากจะฝากอะไรแบบเหมือนให้แฟนๆเขาเปิดรับเราเข้าอยู่ใน ดวงใจบ้าง <laughs> อ่ะลอง
ก็อ่าผมฮิวนะครับ รับบทเป็นคิม เป็นเพื่อนของฉินครับ ผมก็จะเป็นตัวละครที่คอยให้คำปรึกษาฉิน ก็พยายามสุดๆครับกับเรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมัน แล้วก็ฝากด้วยนะครับผม
เออมีท่าแบบว่าอ้อนๆนะมีท่าใส่กล้องหน่อยนะเออ
มามี
ทุกคน เห็นเขาทำเลยอยากทำบ้าง
ตี ตีสอนมาตั้งแต่ ประมาณ สี่เดือนที่แล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็คือจับกัน
ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าตีตีเลี้ยงทุกคน
เลี้ยงกันทั้งเรา
เลี้ยงกัน
ครับก็ชื่อทีนะครับ ก็รับบทเป็นโต้งครับ เป็นเพื่อนของชินเหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวผมก็เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับกลุ่มนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม แล้วก็ฝากผมไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
อ้อนๆมาแล้ว
ผมมัมหมี่ด้วยแล้วกันครับ
เอาน้องใหม่ก่อน
ครับ ก็ชื่อเวฟครับ รับบทเป็นแปะเพื่อนซีของด้วงครับครับ ก็
ก็
เป็นสาย support ครับ สร้างสีสันให้ ชีวิตแปะ ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ห้าห้าห้า มามีเร็ว
ครับ สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับ รับบทเป็นเจมี่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเพื่อนของด้วงเหมือนกันครับ ก็จะเป็นคนที่คอยอาช่วยด้วงอ่าคอย support แล้วก็สร้างสีสันด้วย
ห้ายังไง
อ่ะสองคนนี้
อ่าสองคนนี้ยังไงสองคนนี้ยังไง
โอ้โห
โอ้ย โดนกันได้หรอ
นี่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 ยังไม่โดนยังไม่โดน
โดนได
อ่ะ
้
อ่ะโดนได้โดนได้ สวัสดีครับ ชื่อติตินะครับผมรับบทเป็นด้วงครับ
อ่า สวัสดีครับชื่อป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
มีท่าคู่ไหมอ่ะ
มีท่าคู่ไหม
ใช
อุ้ย
่
ไม่มีไม่มีไม่มี จริงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฟัง ฟังนะ โอเคขอแถลงข่าวล่มเรือค่ะ
อย่า
โอ้โห
เพราะว่ารู้นะว่าตอนที่บวงสรวงเมื่อกี้ข้างบนน่ะ
อุ้ย
พอมีพอมีเทียนจุด แค่บวงสรวงเทวดาค่ะ
อุ้ยผมเห็นเหมือนกันพี่ก้า
ตีตีกำลังพูดกับพี่ป๋อเลยว่า
ไม่เอาเอานะไม่ไม่นั่นใช่ไหมมาเดี๋ยว
เออ
ครับ
เดี๋ยวอัพโหลดเลยนะตีหมอตีเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไร
แล้วแล้วแผนของแผนของเรื่องนี้คือเปิดกล้องแล้วได้ดูปีนี้เลยไหมคะ
อ่า
อ่า
ยิงคำถามเก่งมา
จริงเก่งม
ก
เออ
าก ลวงรับตับแตกปะเนี่ย
ก็ plan plan ว่าปีนี้ละกัน
อ่า
ก็รอติดตาม
พี่ออฟเป็นต้องถามเลยไง
ใช่
ป๊อปเป็นคนที่ spoil ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีใคร spoil ได้เท่าเธอเพราะว่าอะไรทุกคนกลัวห้องดำหมดค่ะ
เออปีนี้ได้ดูปีนี้ได้ดู
เข้าเองได้ไหม
ปีนี้ปีนี้ได้ดูแล้วแน่นอน
ปีนี้คาดหวังนะครับว่าจะได้ดูถ้า plan ไม่เปลี่ยนแต่ถ้า
คาดหวังคาดหวัง ใช่
plan เปลี่ยนก็ปีหน้า
อ่า
เอาเอาเพราะว่าเพราะว่า option ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้มันก็จะมีแบบ
แต่ว่า ใช่มันโดยองค์รวมในเอยแบบ
ใช่ องค์รวมองค์รวม
แบบ
อืม
แบบช่องแบบเชิงอะไรอย่างเงี้
ช่องเชิง
ย
สปงสปอนอะไรอย่างนี้แต่ว่า แต่ว่า plan ไว้ว่าปีนี้
ปีนี้พยายามปีนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยแบบ
ครับผม
support
ให้ support จะได้ได้ดูไวๆได้ดูไว
จะได้ดูไวๆต้อง
อ่า
อุ้ย อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยครับอ้อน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 
นั่นแหละอาจารย์ไม่มีเรา
อืมมะมี
ม
มะมี
ฝาก support ด้วยนะ
ไม่ต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันทุกคน
ช่วยกันทุกคน
สามสองหนึ่ง
มาม
มะมี
ี อ่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะหมามีนะคะแบบทุกโพ
อ่ะทุกโพยครับ
คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายสามารถคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวสามารถ
อ่า
มาดูได้แล้วก็ support กันได้นะคะ
ใช่ครับ เหลือเหลือโพหนึ่งอ่ะ
พี่สาว
ฮะ อีกโพหนึ่งอ่ะ
อืม
คือเก็บไว้
อ๋อ
เออ อ้าว เงียบเลยอ้าว
อ่ะ
ครับก็คือก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผมครับ
ฝากด้วยนะครับ ก็ เราจะทำให้เต็มที่ครับทุกคน
อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปรวมไปแล้วค่ะ พี่ออฟ
พี่ออฟ